ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพูดไปถึงในส่วนของ อ่า อัตราการขันหัวเทียนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งอัตราการขันหัวเทียนนั้นเพื่อนๆหลายๆท่าน ก็ยังขันผิดอยู่ขัน เกินปริมาณเกินโควต้าจนทำให้เกลียว อ่าเกลียวหัวเทียนที่ ฝาสูบเสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจ โควิดมาครับ เห็นเพื่อนๆเครียดก็เลยทำหน้าทำตามาให้เพื่อนๆคลายเครียดมาให้ขำกันนะครับ แต่จะขำไม่ขำผมไม่รู้นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับเมื่อเราพูดถึงอัตราการขันเกลียวหัวเทียน นะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมเคยพูดไว้นะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ที่ได้ทำคลิปไปนะครับ ที่ผมบอกว่าที่ได้ทำคลิปไปว่า อักษรขึ้นต้นตัวแรกนะครับ อักษรที่ขึ้นต้นตัวแรก อย่างเช่นหัวเทียน อย่างเช่นหัวเทียนหัวนี้นะครับ ขึ้นต้นที่ตัว B นะครับ หัวเทียนขึ้นต้นที่ตัว B นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัว B นะครับก็คือตัวบ่งบอกขนาดความโตของเกลียวหัวเทียนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ เมื่อเรารู้ว่า ความโตของเกลียวหัวเทียนนะครับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับอยู่ที่กี่มิลนะครับ เมื่อเรารู้ นะครับว่าหัวเทียนเราเกลียวกี่มิล ทีนี้นะครับ ขนาดของเกลียวแต่ละมิลนะครับ ขนาดของเกลียวนะครับ จะบ่งบอกถึงอัตราการขันนะครับว่าขันไปที่ กี่ปอนด์นะครับเพื่อนๆขนาดเท่านี้ขันที่กี่ปอนด์ขนาดเท่านี้นะครับ ขนาดเท่านี้แหละที่เห็นอยู่เนี่ยขันกี่ปอนด์นะครับ ขนาดเล็กๆอย่างนี้นะครับที่ขึ้นต้นด้วยตัว C นะครับ ขันที่กี่ปอนด์นะครับ ถ้าเราไม่มีประแจปอนด์ นะครับเพื่อนๆ เราจะมีวิธีการ ขันอย่างไรนะครับคลิปนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไป พูดถึงในส่วนของ อ การใช้แรงบิดขันน็อตนะครับ การใช้แรงบิดขันน็อตนะครับ ถ้าเราไม่มีประแจปอนด์ เราจะมีวิธีการขันอย่างไร นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง อ่าเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เบื้องต้นกันก่อนนะครับ อย่าถามด้วยว่าผมเก่งบอคณิตศาสตร์นะครับ เรียนมาที่ไหน เอาไก่แรกออกครับพี่น้อง ถ้าบ่ไก่กับเสาเสาปูนนั่นเอาไปอ้อมโรงเรียนนั่นแหละครับแลกออกครับ แต่ท่านบ่จบนะครับ คณิตศาสตร์ไม่เก่งนะครับ แต่พอคร่าวๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เรื่องของเศษส่วนนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าที่ข้างกล่องของหัวเทียนนะครับ แทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับ เขาจะเขียนมาหนึ่งทับสองอ่าหนึ่งส่วนสอง นะครับ สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสิบสองนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เราไปดูในส่วนของเลขาคณิตกันก่อนนะครับเพื่อนๆ การแบ่งเศษส่วนก่อนนะครับ
ครับเพื่อนๆครับเราก็มาดูในเรื่องของเศษส่วนกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการขันหัวเทียนนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เพื่อนๆจะเห็นวงกลมสีแดง นะครับ ดูให้กลมนะครับเพื่อนๆดูให้กลมนะครับ ถ้าไม่กลมยังไงก็ต้องมองให้กลมนะครับ เพราะว่าผมบังคับให้ท่านมองให้กลมนะครับเพื่อนๆวงกลมสีแดงนะครับ เปรียบเสมือนลูกบล็อกที่เราจะไปขันหัวเทียนนะครับเพื่อนๆคำว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับก็คือการแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับ การแบ่งครึ่งหนึ่งของวงกลมให้เป็นสองส่วนนั่นเองนะครับ ถ้าเขาบอกว่า ให้ขันน็อตนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เราก็ต้องขันไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ถึงจะเป็นคำว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับเพื่อนๆ
กลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นภาพนะครับ เราจะขันนะครับ ใช้ประแจขันไปตามมือชี้นะครับ ไปตามทิศทางนี้นะครับ จนมาถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นไฟแดงกำกับไว้นะครับ นั่นก็คือครึ่งวงกลมนะครับเพื่อนๆ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ นะครับ สมมุติว่าเขาบอกว่า สองส่วนสามนะครับสองส่วนสามคืออะไรนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะแบ่งวงกลมเป็นสามส่วนแบบนี้นะครับ เห็นไหมวงกลมจะเป็นสามส่วนนะครับ ถ้าเราขันน็อตไปสองส่วน นั่นหมายความว่า นะครับ การขันน็อตนั้นเกินเกินครึ่งหนึ่งของวงกลมไปนะครับ ก็จะเป็น เศษสองส่วนสามของวงกลมหนึ่งวงนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับต่อมานะครับ เราก็มาดูตัวอักษรนะครับ ที่สลักไว้บนหัวเทียนตัวอักษรตัวแรกภาษาอังกฤษตัวแรกก็คือความโตของเกลียวหัวเทียนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ที่เราเห็นบ่อยๆที่สุดนะครับ
B นะครับตัว B เราจะเห็นในรถสองจังหวะและตัว C เราจะเห็นอยู่ในรถสี่จังหวะเกลียวเล็กนะครับตัว B นะครับเท่ากับสิบสองมิลตัว C รถสี่จังหวะเกลียวเล็กเท่ากับสิบมิลลิเมตรนั่นเองนะครับก็คือความโตของเกลียวหัวเทียน นะครับ ขนาดความโตเกลียวหัวเทียนนะครับสิบมิลลิเมตรนะครับขันอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า นิวตันเมตรนะครับขนาดสิบสองมิลนะครับขันอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับขนาดสิบสี่มิลนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นิวตันเมตรโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นการ ขันน็อตแบบใช้ประแกปอนวัดแรงบิดนะครับเพื่อป้องกันเกลียวน็อตเสียหายนะครับอันนี้เป็นค่าการขันโดยประมาณนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับ หัวเทียนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ จะเป็นหัวเทียนที่เพื่อนๆได้ทำการถอดเปลี่ยนถ่ายบ่อยที่สุด นะครับเพื่อนๆจะมีสามขนาดดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับหัวเทียนเครื่องตัดหญ้านะครับอันนี้ของสองจังหวะนะครับหัวเทียนเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะใช้ประแกเบอร์ไหน ในการถอดนะครับเพื่อนๆเราวัดค่าแบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่เบอร์สิบเก้านะครับเพื่อนๆ สิบเก้าจุดศูนย์ เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเกลียวหัวเทียนของ อ่าเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับเพื่อนๆนะครับ อันดับต่อมานะครับ ของรถจักรยานยนต์สองจังหวะนะครับ อ้าวเรามาดูนะครับว่าเราจะใช้ประแกเบอร์ไหนในการถอดเข้าถอดออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ นะครับ ตีไปเบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เขาอยู่ที่ยี่สิบกว่าๆนะครับยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดนะครับราวๆ ยี่สิบจุดห้า นะครับ เราก็ต้องใช้ประแกเบอร์ยี่สิบเอ็ดในการขันนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ากล้องไม่ซูมครับ เป็นไรอีกเนาะนะครับ ขอ แสงสะท้อนนะครับเพื่อนๆนะครับอันดับต่อมาเราก็เข้ามาสู่ของ รถจักรยานยนต์สี่จังหวะนะครับ รถจักรยานยนต์สี่จังหวะนะครับหรือว่าของเครื่องยนต์สี่จังหวะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องตัดหญ้าก็ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ต่างแค่ความสั้นยาวเฉยๆนะครับความสั้นยาวของหัวเทียนนะครับตรงนี้จะสั้นลงมานะครับเกลียวตรงนี้จะสั้นเข้าไปอีกนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะใช้ประแกเบอร์ไหนถอดถ้าถอดของ รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ได้เราก็ถอดของ อ่าเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆใช้ประแกเบอร์ไหนถอดเอ่ยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆยังไม่ถึงสิบหกมิลเลยนะครับ ยังไม่ถึงสิบหกนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับสิบห้านิดๆเกือบสิบหกนะครับก็ตีไปเบอร์สิบหกแต่ทีนี้นะครับ ประแกเบอร์สิบหกถ้าถ้าเป็นบล็อกที่มากับ อุปกรณ์เลยเขาจะมีมาให้เป็นบล็อกเบอร์สิบหกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นประแกค่อนข้างจะหายากสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกมากๆเลยนะครับ บล็อก นะครับ บล็อกที่ใช้ขันหัวเทียนนี้นะครับ บางคนนะครับไปใช้ด้ามประแกที่ยาวหรือว่าด้ามไขควงที่ยาวเกินความเป็นจริงนะครับยาวยังไงนะครับเดี๋ยวเอาให้ดู ครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไขควงที่ผมถืออยู่ไหม นะครับ กับไขควงที่แถมมากับตัวรถนะครับ อันนี้ด้ามสีดำนี้เป็นไขควงที่แถมมากับตัวรถนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมนะครับความยาว นะครับยาวกว่ากันเยอะนะครับ ความยาวยาวกว่ากันเยอะ ถ้าเราไปใช้ไอ้ด้ามยาวเนี่ยไอ้ตัวยาวไปขันนะครับ ก็เท่ากับเราไปเพิ่มแรงบิดในการขันนะครับ อาจจะทำให้ เกลียวหัวเทียนนะครับที่ฝาสูบเสียหายนะครับ เพราะว่าแรงบิดเยอะเกินไปนะครับ ด้ามบล็อกที่เขาแถมมากับตัวรถขนาดจะเท่ากันนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวขนาดจะเท่ากันกับไขควงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้ามบล็อกนี่เห็นไหมด้ามตรงนี้ที่แถมมากับตัวรถนะครับ จะยาวเท่ากันกับ ไขควงนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้ใช้ไขควงหรือว่า ด้ามที่แถมมากับตัวรถนี้นะครับ เป็นตัวขันออกขันเข้านะครับ แรงบิดจะได้ไม่เยอะนะครับ จะไม่มีโอกาสทำให้เกลียวเสียได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับ อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กหัวเทียน แล้วก็หัวเทียนชุดฝาสูบของเครื่องยนต์ วาย ร้อยนะครับ หรือว่าตระกูลเมด อาร์ อาร์ เมดร้อยเบล อาร์ นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาทำการถอด นะครับ หัวเทียนนะครับ วิธีการถอดและก็การขันเข้านะครับเพื่อนๆ อันดับแรกดึงออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้ประแจสวมเข้าไปแบบนี้นะครับ ใช้ด้ามสั้นๆนี่แหละนะครับ ตอนถอดใช้ยาวได้นะครับ ตอนถอดใช้ด้ามยาวได้ด้ามตรงนี้นะครับ ตอนถอดนะครับ ใช้ด้ามยาวได้นะครับ แต่ตอนขันเข้า ใช้ด้ามสั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อป้องกันเกลียวเสียหายนะครับ อันนี้แน่นเกินนะครับ แน่นเกินไปเวลาเราเอาออกนะครับ เราก็ต้อง นะครับ ใช้ประแจที่ยาวเพื่อลด อ่าเพื่อทดกำลังนะครับ เราจะไม่ได้ออกกำลังเยอะนะครับ อ่า นะครับเพื่อนๆก็ออกมาแล้วนะครับ นะครับ เวลาเอาออกนะครับ ก็ออกแบบนี้แหละนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหัวเทียนเกลียวใหญ่นะครับ ของ รถสองจังหวะนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาขันเข้านะครับ เวลาขันเข้านะครับเพื่อนๆอ่าอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ ใช้มือหมุนเข้าไปก่อน นะครับ จนสุดเกลียวนะครับ เอาเต็มที่เราเลยนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ สุดแล้วนะครับ สุดแรงขันแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็ใช้บล็อกสวมเข้าไปนะครับ นี่สวมเข้าไปแล้วก็ อ่าเขาบอกไว้ว่าหัวเทียน นะครับหัวเทียนเก่านะครับขัน ขันเข้าไปที่ หนึ่งทับสิบสองก็แบ่งตรงนี้เป็นสิบสองนะครับ บล็อกนี่เป็นหกเหลี่ยมนะครับบล็อกเป็นหกเหลี่ยม เราก็แบ่งเป็นสิบสองเหลี่ยมนะครับก็คือแบ่งครึ่งของเหลี่ยมนั่นเองนะครับเขาให้ขันเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง หนึ่งส่วนสิบสองก็ประมาณครึ่งเหลี่ยมนั่นเองนะครับก็ประมาณครึ่งเหลี่ยมอ่าครึ่งเหลี่ยมของ ของลูกบล็อกนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับถ้า ถ้าเขาให้แบ่งลูกบล็อกเป็นสิบสองส่วนนะครับ ถ้าลูกบล็อกสิบสองส่วนนั่นหมายความว่า ทุกๆครึ่งเหลี่ยมนะครับทุกๆครึ่งเหลี่ยมนะครับ อ่าครึ่งเหลี่ยมของตัวบล็อกนี่นะครับตัวบล็อกเขาจะเป็นเหลี่ยมเห็นไหม ทุกๆครึ่งเหลี่ยมจะเท่ากับหนึ่งส่วนนะครับดังนั้นเขาให้ขัน เขาให้ขันเพิ่มเข้าไปอีกแค่ ครึ่งเหลี่ยมน็อตเท่านั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นไปตามที่เขาบอกไว้นะครับ ก็แน่นแล้วนะครับตึงมือแล้วนะครับแน่นแล้วไม่สามารถขันไปต่อได้อีกนะครับ
ครับเพื่อนๆครับก็หวังว่านะครับคลิปที่ทำลงไปเกี่ยวกับ การขันหัวเทียนขนาดของเอ่อหัวเทียนนะครับ ขนาดหัวเทียนเท่านี้จะใช้ แรงบิดในการขันประมาณนี้ก็ได้บอกไปแล้วแล้วก็วิธีการนะครับ ถอด หัวเทียนนะครับแล้วก็การ ประกอบขันหัวเทียนนะครับเพื่อนๆ ก็ได้บอกไปแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าตัวลูกค้าเองที่ที่รถ อาอาจจะขับไปแล้วหัวเทียนเกิดบอดกลางทางนะครับอยากจะถอดออกมาขัดเอง นะครับก็ ทำตามที่ ได้พูดไปในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับผม อ่าฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ผมฝากช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างก็เป็นช่อง YouTube ช่องใหม่ของผมเองคลิปนี้ จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับแต่ว่า ถ้านะครับถ้าผมได้เก็บ หัวเทียนไว้ นะครับคลิปต่อๆไปผมจะเอาสีหัวเทียนมา ให้เพื่อนๆดูว่าเออสีหัวเทียนแบบนี้สมบูรณ์นะอันนี้หนานะ อันนี้บางนะนะครับ ถ้ามีโอกาสจะต้องทำคลิปนี้ออกมาให้เพื่อนๆดูสีของหัวเทียน นะครับเพื่อนๆ